สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่าสิบกว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ แต่ทว่ามีคนหนึ่งที่ตกใจยิ่งกว่าผู้อาวุโสคง บุคคลนั้นไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเทพธิดาแห่งสงคราม ที่ยืนอยู่ข้างหลังเขา หลังจากได้ยินเสียงอุทานดังจากฟากฟ้า จูจืออาจจะรู้สึกเวียนหัวอยู่ครู่หนึ่ง แต่ทว่าหลังจากที่เธอสงบสติอารมณ์แล้ว ร่างกายของเธอก็เริ่มสั่นอย่างควบคุมไม่ได้คราวนี้ เธอไม่สั่นสะท้านด้วยความตื่นเต้น ตรงกันข้าม เธอกลับสั่นสะท้านด้วยความกลัว ถูกต้อง ตัวเธอสั่นด้วยความกลัว เหตุผลนั้นก็คือว่าเธอรู้ว่านั่นเป็นเสียงของใคร นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงกลัวการปรากฏตัวอย่างกระทันหันของเขา เขาเป็นคนที่เธอไม่อยากจะเจอเลยจริงๆ แม้ว่าดวงอาทิตย์สีทองจะฉายแสงให้พื้นดินส่องประกายเจิดจ้าอย่างแรงกล้า แต่อากาศก็เริ่มเย็นลงอย่างไม่น่าเชื่อ เกล็ดหิมะเริ่มตกลงมาจากฟากฟ้าขณะที่มันโอบล้อมสนามรบทั้งหมด สิ่งสำคัญคือต้องสังเกตว่าเมืองชิงหลัวเพิ่งเริ่มต้นฤดูใบไม้ร่วงเท่านั้น แต่ทว่าอุณหภูมิแวดล้อมลดลงอย่างรวดเร็วจนแทบบ้า อันที่จริงมันหนาวมาก จนเกล็ดหิมะแค่ลอยอยู่บนท้องฟ้า ด้วยเหตุผลแปลกๆมันไม่สามารถตกลงบนพื้นได้ แสงสีเงินแวบวาบจากฟากฟ้าอันไกลโพ้น ในระหว่างการกระพริบครั้งแรกดูเหมือนว่าจะอยู่สุดขอบฟ้า แต่ทว่าเมื่อมันสั่นไหวอีกครั้ง มันก็อยู่ตรงหน้าจูจือและคงเตอหมิงแล้ว ร่างสองร่างปรากฏขึ้นกลางอากาศต่อหน้ากองทัพของจักรวรรดิตะวันจันทรา นั่นคือเขา เป็นเขาจริงๆงั้นเหรอ จูจือเกือบจะสะดุดเมื่อจิตใจของเธอว่างเปล่า คงเตอหมิงยกมือขึ้นทันที แล้วลากพยัคฆ์ขาวใต้เห้าเข้าหาเขา เขาใช้เครื่องมือวิญญาณที่ควบคุมและปราบปรามเขา ในเวลานี้เห็นได้ชัดว่าคนที่ร้องคำรามก่อนหน้านี้เป็นชายและหญิง ชายคนนั้นสวมชุดยาวสีน้ำเงินอ่อน ผมของเขาปลิวไสวตามลมด้านหลัง ในขณะที่เขารออย่างปฏิเสธไม่ได้ เขามีรัศมีที่ดูเหมือนจะให้ความรู้สึกว่า เขาไม่ได้รับผลกระทบจากความกังวลทางโลกอีกต่อไป เกล็ดหิมะหมุนวนรอบตัวเขาอย่างต่อเนื่อง เมื่อใดก็ตามที่เกล็ดหิมะกำลังจะหายไป พวกมันจะเปล่งแสงสีเงินจางๆ ซึ่งแทบจะมองไม่เห็นด้วยตา ผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างเขาก็สดใส ผมสีฟ้าอมชมพูของเธอพาดตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า รูปลักษณ์ที่น่าทึ่งของเธอมากเกินพอ ที่จะทำให้ดวงจันทร์อับอาย ในตาสีม่วงของเธอช่างน่าหลงใหลอย่างยิ่ง แสงสีทองที่อ่อนโยนและอบอุ่นส่องไปทั่วร่างกายของเธอ และมีมังกรคำรามจางๆทุกครั้ง ที่แสงสีทองกระพริบ ได้ยินเสียงหอบรอบๆจูจือแล้ว นั่นคือพรหมยุทธ์วิญญาณน้ำแข็งหัวอยู่ห้าวใช่ไหม ที่ท้าทายคนของเราสิบคน คนที่ยืนอยู่ข้างเขา ต้องเป็นพรหมยุทธ์มังกรผีเสื้อถังอู่ถง ใช่ สองคนที่จู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นในสนามรบ คือหัวอยู่ห้าวและถังอู่ถง หลังจากฝึกฝนมาเป็นเวลาสามปีในที่สุด พวกเขาก็เสร็จสิ้นการฝึกฝนแบบปิด สามปีนั้นผ่านไปอย่างรวดเร็ว สำหรับพวกเขาพวกทั้งคู่ อยู่ในสภาวะนั่งสมาธิอย่างลึกซึ้ง ในที่สุดหัวอยู่เฮาก็ดูดซับพลังวิญญาณของราชาตาปีศาจทรราชสำเร็จ เขาสามารถใช้พลังวิญญาณอันทรงพลังของเขา ซึ่งเหนือกว่าพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดแล้ว และอยู่ในระดับกึ่งเทพระดับแนวหน้า เพื่อทำให้แกนวิญญาณที่สามของเขาสมบูรณ์ และหลอมรวมพลังวิญญาณทั้งหมดในร่างกายของเขา ในเวลาเดียวกันในที่สุด เขาก็สามารถควบคุมพลังอวกาศได้สำเร็จ แกนวิญญาณที่สามของเขา คือแกนวิญญาณอวกาศหัวอยู่เฮาเสร็จสิ้นการฝึกฝนของเขาเมื่อประมาณครึ่งปีที่แล้ว แต่ทว่าทางอู่ถงต้องการความช่วยเหลือ เพราะเธอไม่มีพลังทางจิตวิญญาณที่ทรงพลังเท่าเทียมกัน เธอติดอยู่ที่คอขวด และต้องการให้หัวอยู่เฮาใช้พลังจิตวิญญาณและพลังวิญญาณเพื่อปกป้องเธอ เธอสามารถฟันฝ่าอุปสรรคและเติมเต็มแกนวิญญาณที่สามของเธอได้เมื่อวันก่อน ดังนั้น พวกเขาจึงสามารถต่อยอดความสำเร็จของพวกเขา ในฐานะคนกลุ่มแรกที่มีแกนวิญญาณการเสริมยินหยาง และสร้างแกนวิญญาณที่สามของพวกเขา พวกเขาได้สร้างปาฏิหาริย์อีกครั้งในโลกนี้ แม้ว่าในท้ายที่สุดพวกเขาจะยังคงเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดก็ตาม พวกเขาเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ของทวีปโต้หลัว หลังจากเสร็จสิ้นการฝึกฝนแบบปิดประตู หัวอยู่เฮามีความซาบซึ้งและอ่อนไหวต่อโชคชะตามากขึ้น เขารู้สึกได้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติดังนั้น พวกเขาจึงบินไปยังเมืองใกล้เคียง เพื่อทำความเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ขณะที่พวกเขาไม่อยู่ พวกเขาตกใจอย่างยิ่งกับสิ่งที่ได้ยินได้เห็น พวกเขารู้ว่าจูจือไม่ได้รักษาสัญญาที่ให้ไว้กับพวกเขาก่อนหน้านี้ แต่ได้ไปทำสงครามอีกครั้ง และได้ทำลายจักรวรรดิโต้หลิงแล้ว หลังจากได้ยินข่าวนี้หัวอยู่เฮาก็อดไม่ได้ที่จะโกรธ ในเวลานี้เขาสัมผัสได้ถึงการบีบตัวของหัวใจ ในขณะที่ตัวเองรู้สึกถึงความกลัวที่อธิบายไม่ได้โดยนำความรู้สึกของโชคชะตา เขาฉีกพื้นที่ข้างหน้าและเขาพยายามรีบไปที่เมืองชิงหลัวกับถังอู่ถงทันทีที่จูจือกำลังจะแทงพยัคฆ์ขาวใต้เฮ้า หัวอยู่เฮ้าอยู่ห่างออกไปประมาณสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรแต่ทว่า เขาสัมผัสได้ถึงความกลัวในหัวใจของเขาที่มาถึงจุดสูงสุดอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนดังนั้นเขาจึงใช้เสียงของเขาฉีกช่องว่างอวกาศเพื่อหยุดเธอหลังจากนั้นภายในชั่วพริบตาเขาสามารถใช้ความเชี่ยวชาญด้านพลังอวกาศเพื่อพาตัวเองและถังโอถงมาอย่างที่จูจือและคงเต๋อหมิงอยู่ มาอยู่เฮา รู้สึกท่วมท้นไปด้วยอารมณ์ในทันทีหลังจากได้เห็นเธอและพยัคฆ์ขาวใต้เฮา ซึ่งไม่ได้สวมชุดเกราะหรือเสื้ออีกต่อไป ในทำนองเดียวกันจูจือก็รู้สึกท่วมท้นไปด้วยอารมณ์มากมายขณะที่พวกเขาจ้องตากันดวงตาของเธอก็แดงก่ำ ทำไม ทำไมเจ้าต้องกลับมาตอนนี้ทำไม จูจือยกดาบยาวในมือของเธอและแทงพยัคฆ์ขาวใต้เฮ้าโดยไม่มีคำเตือนใดๆเธอรู้ว่าถ้าเธอไม่เคลื่อนไหวในตอนนี้เธอคงไม่มีโอกาสล้างแค้นให้พ่อแม่ของเธออีกคราวนี้เธอใช้ความพยายามและพลังวิญญาณทั้งหมดเพื่อพยายามฆ่าพยัคฆ์ขาวใต้เฮ้า ตราบใดที่เธอสามารถฆ่าเขาได้การแก้แค้นของเธอก็จะสมบูรณ์ ใต้เฮ้าได้ยินเสียงโลหะสดใส แม้ว่าดาบยาวจะสัมผัสกับผิวหนังแต่ก็ไม่สามารถเจาะเข้าไปในร่างกายของบุคคลนั้นได้ กามของจูจือลดลงเมื่อเธอเห็นว่าพยัคฆ์ขาวใต้เฮาถูกแทนที่โดยบุคคลที่เธอรักมาโดยตลอดทักษะการสลับที่เฉียนอูเป็นหนึ่งในทักษะที่หัวอยู่เฮาชื่นชอบและตอนนี้มันได้ช่วยชีวิตพ่อของเขาไว้เขาสามารถใช้พลังทางจิตวิญญาณและพลังวิญญาณอันยิ่งใหญ่เพื่อแยกเกาะเทพเจ้าแสงพระจันทร์สีเงินของคงเตอหมิงออกจากกันและทำให้การสลับที่เฉียนอูของเขาสมบูรณ์พยัคฆ์ขาวใต้เฮาสลับที่ไปยังที่หัวอยู่เฮาอยู่หลังจากเปล่งเสียงโลหะอันเจิดจ้าดาบยาวก็สลายไปในทันทีคงเต๋อหมิงตกตะลึงในขณะที่เขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อปลดปล่อยเกาะเทพเจ้าแสงพระจันทร์สีเงินเพื่อกักขังหัวอยู่เฮา พวกบ้าหัวอยู่เฮาคำรามอย่างโกรธจัดทันใดนั้นร่างกายของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีแดงทองอันเจิดจ้าแสงสีทองอันเจิดจ้าถูกปลดปล่อยออกมารอบๆตัวเขาในขณะที่พายุวิญญาณก่อตัวขึ้นรอบตัวเขาเกาะเทพเจ้าแสงพระจันทร์สีเงินที่กักขังผู้อาวุโสซวนได้ถูกทำลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยในทันทีแสงสีทองที่หัวอยู่เฮ้าปล่อยออกมากลายเป็นสีเงินทันทีหลังจากนั้นเกาะเทพเจ้าแสงพระจันทร์สีเงินก็กลับมาที่ฝั่งของคงเต๋อหมิงและพยายามจะห่อหุ้มเขาไว้คงเต๋อหมิงไม่สามารถอธิบายได้ว่าประหลาดใจในตอนนี้เขาตกใจมากเมื่อมองไปที่หัวอยู่เฮ้าเขาถอยกลับเกือบจะในทันทีและทำให้ช่องว่างระหว่างพวกเขากว้างขึ้น การควบคุมพลังอวกาศของบุคคลนี้ได้ถึงมาตรฐานเช่นนี้จริงหรือ เขาสามารถผนึกอวกาศโดยรอบทั้งหมดได้อย่างรวดเร็วก่อนหน้านี้ ก่อเทพเจ้าแสงพระจันทร์สีเงินใช้พลังอวกาศไม่ว่าการโจมตีจะรุนแรงแค่ไหนก็สามารถมุ่งสู่อวกาศได้แต่ทว่าคนคนนี้สามารถผนึกอวกาศโดยรอบทั้งหมดได้และป้องกันไม่ให้ก่อเทพเจ้าแสงพระจันทร์สีเงินหลบหนีหลังจากนั้นเขาอาศัยพลังจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนเพื่อฉีกเกาะออกจากกันถ้าคงเตอหมิงไม่เร็วพอเครื่องมือวิญญาณของเขาคงถูกทำลายไปหมดแล้วถ้าเกิดเรื่องนั้นขึ้นเขาคงได้รับบาดเจ็บสาหัสมาอยู่เฮ้าไม่ได้มองไปที่คงเตอหมิงความสนใจของเขาอยู่ที่จูจือ ข้าควรจะถามเจ้าว่าทำไมแทนทำไมจูจือบอกข้าทีว่าทำไมข้าเชื่อใจเจ้าแต่เจ้าทรยศความไว้วางใจของข้าเจ้าเริ่มทำสงครามตอนที่ข้าอยู่ในการฝึกฝนแบบปิด เสียงของหัวอยู่เห้าต่ำมากแต่ทว่าทุกคำที่ออกจากปากของเขาทำให้เกิดขึ้นวิญญาณที่แปลกประหลาดตอนนี้กองทหารวิศวกรวิญญาณแห่งจักรพรรดิได้รวมตัวกันแล้วพวกเขาล้อมหัวอยู่เห้าทางโอถงและใต้เห้า ผู้ที่อยู่ในเมืองชิงหลัวเห็นหัวอยู่เห้าปรากฏตัว พวกเขาทั้งหมดรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งหลังจากตกใจชั่วครู่บางทีคนอื่นอาจจะไม่รู้สึกถึงสภาพของหัวอยู่เห้าแต่ทว่าผู้อาวุโสซวนสามารถบอกได้ว่าความสามารถของหัวอยู่เห้านั้นเหนือกว่าเขามากนี่หมายความว่าหัวอยู่เห้าเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดแล้วนอกจากนี้หัวอยู่เห้ามีแกนวิญญาณที่สามอย่างแน่นอนนี่เป็นเพราะเขาจะไม่สามารถกลายเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดได้หากไม่มีแม้ว่าผู้อาวุโสซวนไม่รู้ว่าเขาทำได้อย่างไรแต่เขาเห็นความหวังในตอนนี้ ซวนจือเหวินนำกระสุนรบกวนแบบอยู่กับที่มาพวกจากโรงเรียนซือไรเคอร์และสำนักถังตามข้ามาเพื่อไปรับอยู่เห้าและอู่ถง ผู้อาวุโสซวนสั่งทุกคนจากสำนักถังต่างก็กระตือรือร้นอย่างมากพวกเขาบินออกจากเมืองชิงหลัวทันทีไปยังที่หัวอยู่เห้าและถังอู่ถงอยู่จูจืออยู่ในความมึนงงขณะที่เธอมองไปที่หัวอยู่เห้าแต่ทว่าเธอไม่ได้ก้าวถอยหลังทำไมทำไมเจ้าบอกข้าว่าเจ้าจะอยู่ในการฝึกฝนแบบปิดเป็นเวลานานรู้ไหมว่าข้าไม่กล้าทำสงครามกับเจ้าทำไมได้เลยข้าจะบอกเจ้าว่าทำไมเจ้าควรรู้ว่าทำไม ข้าถึงเลือกแต่งงานกับซูเทียนหลันข้าทำเพื่อแก้แค้นข้าทำเพื่อล้างแค้นพ่อแม่มันคือเขามันคือเขา ขณะที่เธอพูด เธอชี้ไปที่ไต้เฮา เขาเป็นคนที่ฆ่าพ่อของข้า นั่นคือเขา เขานำทัพและยึดครองดินแดนของเรา เป็นทหารของเขาที่ฆ่าพ่อของข้า แม่ของข้าเสียชีวิตด้วยความเศร้าโศก ครอบครัวของข้าแตกสลายเพราะเขา เขาทำให้ข้าเป็นเด็กกำพร้า ข้าอยู่เพื่อแก้แค้นเท่านั้น ข้ามีชีวิตอยู่เพื่อฆ่าเขา ถ้าเจ้าไม่ปล่อยให้ข้าก่อสงคราม ข้าต้องรออีกสิบปี ข้าไม่สามารถรอเป็นเวลาสิบปี เจ้ารู้หรือไม่ ข้ากลัวเจ้า เจ้าแข็งแกร่งเกินไป ข้าไม่กลัวว่าจักรวรรดิชิงหลัวและจักรวรรดิโต้หลิงจะแข็งแกร่งเพียงใดในสิบปี เทคโนโลยีเครื่องมือวิญญาณจะถูกติดตามอย่างง่ายดายได้อย่างไร แต่ข้ากลัวเจ้า ข้ากลัวว่าเจ้าจะแข็งแกร่งขึ้น เจ้าแข็งแกร่งมากอยู่แล้ว โดยส่วนตัวแล้ว ข้าเห็นว่าเจ้ามีความสามารถถึงขั้นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด เจ้าจะแข็งแกร่งขึ้นอีกแค่ไหนในสิบปี ข้าไม่สามารถตัดสินได้เมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น เจ้าจะหยุดข้า ถ้าข้าพยายามทำสงคราม ข้าจะแก้แค้นได้อย่างไร ถ้าเจ้าเข้ามาแทรกแซง ข้าจะฆ่าศัตรูได้อย่างไร นี่คือเหตุผลที่ข้ากลับคำ ถ้าข้าฆ่าเขาได้ ต่อให้เจ้าฆ่าข้า แล้วยังไงล่ะอยู่เฮ้า ให้ข้าทำมัน ให้ข้าฆ่าเขา หากเจ้าทำเช่นนั้น ข้าจะไม่แตะต้องเมืองชิงหลัวอีกต่อไป เมื่อเจ้ากลับมา ข้ายอมแพ้ให้เมืองชิงหลัวได้ แต่ทว่าไต้เฮาต้องตาย เขาต้องตาย เมื่อเธอพูดจบจูจือก็ตีโพยตีพายแล้ว ร่างกายของเธอสั่นสะท้านอย่างมาก มีเพียงความเกลียดชังที่ไม่มีที่สิ้นสุดในสายตาของเธอ มาอยู่เฮามองไปที่เธออย่างเย็นชา จูจือ ข้าไม่ได้คาดหวังว่าเจ้าจะเป็นแบบนี้ ด้วยเหตุผลที่เห็นแก่ตัวของเจ้า เจ้าจึงเริ่มทำสงครามในทวีปนี้ เจ้าไม่ทำตามสัญญา ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีก ดึงกองกำลังของเจ้ากลับทันที และนำพวกเขากลับไปที่จักรวรรดิตะวันจันทรา คืนดินแดนที่เป็นของจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ จักรวรรดิโต้หลิง และจักรวรรดิชิงหลัวมิฉะนั้น ข้าจะฆ่าไม่ให้เหลือใคร แล้วถ้าข้าสังหารหมู่อาณาจักรของเจ้าล่ะ ถูกแล้ว เจ้าคิดถูกแล้วที่จะกลัว ข้ากลับมาแล้วข้าจะไม่ปล่อยให้จักรวรรดิตะวันจันทราปกครองทั้งทวีป ไร้สาระ คงเต๋อหมิงโกรธมากจนเขาเริ่มหัวเราะ เจ้าเด็กโง่ คิดว่าเจ้าสามารถเปลี่ยนสงครามทั้งหมดได้ด้วยตัวเองหรือไม่ แม้ว่าเราจะต้องสูญเสียอะไร เจ้าก็จะต้องตายที่นี่ในวันนี้ ขณะที่เขาพูด เขาก็ยกมือขวาขึ้น และกองทหารวิศวกรวิญญาณแห่งจักรพรรดิก็แยกย้ายกันไปทันที พวกเขาสร้างสวนโค้งและล้อมรอบหัวอยู่เฮา แต่ทว่าหัวอยู่เฮาดูเหมือนจะไม่สนใจพวกเขา เขาหันกลับมาและตะโกนใส่คนจากสำนักถังและโรงเรียนซือไรเคอร์ ทุกคนอย่าเข้ามา ให้ข้าจัดการเอง เป่ยเป่ยกังวลและกำลังจะพูด แต่ทว่าผู้อาวุโสซวนหยุด เขายังกางแขนออกกว้าง และหยุดคนที่เหลือจากการก้าวไปข้างหน้า ทุกคนหยุดให้หัวอยู่เฮ้าจัดการเรื่องนี้คนเดียว เป่ยเป่ยกังวลในขณะที่เขาพูดว่า ผู้อาวุโสซวนพวกเขามีเพียงสองคนเท่านั้นจะสู้กับจักรวรรดิตะวันจันทราได้หรือไม่ ผู้อาวุโสซวนส่ายหัวและตอบว่าถ้าจำนวนเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดทั้งสามอาณาจักรก็จะไม่พ่ายแพ้ต่อจักรวรรดิตะวันจันทราอย่างแน่นอนอย่าลืมว่าหัวอยู่เฮ้าเป็นสุดยอดนักรบที่สถาบันเลี้ยงดูตอนนี้เขาเป็นสุดยอดนักรบที่ไร้เทียมทานจริงๆเชื่อเขาหลังจากฟังผู้อาวุโสซวนทุกคนก็สงบลงแต่ทว่าพวกเขาทั้งหมดหันไปหาหัวอยู่เฮ้าและถังอู่ถง หัวอยู่เฮ้ามองอย่างเย็นชาไปที่จูจือสีน้ำเงินแวบวาบก่อนที่เขาจะกลับมาที่ด้านข้างของถังอู่ถงในทำนองเดียวกันเขาอยู่ข้างๆใต้เฮ้า หัวอยู่เฮ้า ใต้เฮ้าประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อมองมาที่เขาเขาอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่เขาไม่รู้ว่าจะพูดอะไร นับตั้งแต่สงครามเริ่มต้นหัวอยู่เฮ้าก็หายตัวไป แม้แต่พวกจากโรงเรียนซือไดเคอร์ก็ไม่รู้ว่าหัวอยู่เฮ้าหายไปไหนเมื่อพวกเขาเห็นหัวอยู่เฮ้าอีกครั้งเขาก็แข็งแกร่งมากแล้วสิ่งนี้ทำให้พยัคฆ์ขาวใต้เฮ้าประหลาดใจอย่างสิ้นเชิงเขายอมจำนนต่อชะตากรรมของเขาแต่ทว่าใครจะรู้ว่าหัวอยู่เฮ้า จะมาช่วยเขาในช่วงเวลาวิกฤตเช่นนี้นอกจากนี้ตอนนี้เขารู้สึกแปลกมากรู้สึกราวกับว่าหัวอยู่เฮ้าแตกต่างจากเมื่อก่อนหัวอยู่เฮ้ามองไปที่พยัคฆ์ขาวใต้เฮ้าอย่างสงบและพยักหน้าเขากล่าวว่าถอยออกไป ข้าจะจัดการกับสิ่งต่างๆที่นี่มีบางสิ่งที่เราต้องตกลงกันระหว่างเราด้วย พยัคฆ์ขาวใต้เฮ้าตกตะลึงแต่ทว่าเขายังคงพยักหน้าเขาไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติมเขาหันกลับมาและบินไปทางผู้ที่มาจากโรงเรียนซือไดเคอร์และสำนักถัง จูจือตะโกนขึ้นทันทีไม่ไม่เขาไปไม่ได้ข้าไม่อนุญาตให้ไป เธอรู้ว่าหัวอยู่เฮ้าและถังโอถงกลับมาแล้วหากเธอพลาดโอกาสนี้เขาคงไม่มีโอกาสแก้แค้นอีกต่อไป ขณะที่จูจือคำรามอย่างโกรธจัดการโจมตีของวิศวกรวิญญาณตะวันจันทราก็เริ่มต้นขึ้น แสงที่ทำให้ตาผ้ายิงไปที่หัวอยู่เฮ้าและถังอู่ถงทันทีโดยวิศวกรวิญญาณระดับแปดเกือบสามร้อยคนซึ่งได้รับคำแนะนำและการสั่งการโดยผู้อาวุโสคง หัวอยู่เฮ้าและถังโอถงถูกปกคลุมในแสงจ้า จูจือตัวสั่นแม้ว่าเธอต้องการล้างแค้นแต่หัวใจของเธอก็เต้นผิดจังหวะเมื่อเธอเห็นหัวอยู่เฮ้าและถังโอถงถูกไฟกลืนกินราวกับว่ามีสิ่งที่น่ากลัวกำลังจะเกิดขึ้น พวกเขาจะ ความกังวลของเธอคงอยู่เพียงชั่วครู่เมื่อแสงสว่างว่าพวกเขาก็หายไปอย่างเงียบๆประตูเงินปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆต่อหน้าหัวอยู่เฮ้าและถังอู่ถงและการโจมตีทั้งหมดถูกกลืนกินไม่ว่าการโจมตีจะรุนแรงแค่ไหนถ้าพวกเขาไม่ถูกโจมตีจะมีประโยชน์อะไร หัวอยู่เฮามีปฏิกิริยาในลักษณะเดียวกับคงเต๋อหมิงเมื่อคงเต๋อหมิงเผชิญหน้ากับวิญญาจารย์จักรวรรดิชิงหลัวมันเป็นเพียงว่าการควบคุมพลังอวกาศของหัวอยู่เฮานั้นชัดเจนในระดับที่สูงขึ้น คงเต๋อหมิงดูเหมือนจะสัมผัสได้เขายกมือขวาขึ้นอย่างดุเดือดครั้งนี้ก่อเทพเจ้าแสงพระจันทร์สีเงินของเขาครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ขึ้นขณะที่ปกคลุมหัวอยู่เฮาและถังอู่ถง ประตูสีเงินก่อนหน้านี้หายไปภายในเกาะเทพเจ้าแสงพระจันทร์สีเงินในฐานะที่เป็นเครื่องมือวิญญาณระดับสิบแนวคิดเบื้องหลังมันง่ายอย่างนี้ได้อย่างไรคงเตอหมิงสามารถปิดผนึกอวกาศได้นอกจากนี้เขายังสามารถผนึกอวกาศขนาดใหญ่ได้ คงเตอหมิงนั้นยอดเยี่ยมที่สุดเมื่อพูดถึงเทคโนโลยีเครื่องมือวิญญาณเขาเชื่อเสมอมาว่าสามารถควบคุมโชคชะตาของตัวเองได้ไม่ว่าจะแข็งแกร่งแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถต้านทานการโจมตีที่หนักหน่วงเกินไปได้ เขาสามารถควบคุมอวกาศได้ถ้าเขาสูญเสียการควบคุมนั้นล่ะพวกเขาจะควบคุมการโจมตีของวิศวกรวิญญาณระดับแปด สามร้อยคนได้อย่างไร มันเป็นไปไม่ได้นี่คือเหตุผลที่เขามีเป้าหมายง่ายๆคือฆ่าหัวอยู่เฮาและถังโอถงด้วยการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดในขณะที่ปิดผนึกอวกาศรอบตัวพวกเขาลำแสงเกือบสามร้อยดวงส่องอีกครั้งแต่ทว่าพวกเขาไม่ได้มุ่งเป้าไปที่หัวอยู่เฮาหรือถังโอถงในครั้งนี้พวกเขามุ่งเป้าไปที่คงเตอหมิงแทน เกาะเงินแปลกๆก็ส่องลงบนร่างของคงเตอหมิงเกาะนี้เป็นเหมือนกระจกเงา บนหน้าอกของเขามีอัญมณีขนาดใหญ่ที่ยื่นออกมาจากหน้าอกของเขาไปถึงท้องของเขาอัญมณีนี้เป็นสีเงินสว่างหลังจากที่ไฟที่อยู่เบื้องหลังคงเตอหมิงพุ่งเข้าสู่ร่างกายของเขาพวกเขาถูกนำอย่างรวดเร็วไปยังอัญมณีขนาดใหญ่นั้นโดยก่อเทพเจ้าแสงพระจันทร์สีเงินขนาดใหญ่แสงสีเงินสว่างไสวทำให้คงเตอหมิงดูเหมือนเขาเป็นดวงอาทิตย์สีเงินดวงเล็กๆเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ